เฟมภีมเดชตอบเองหลังแมท ภีรนีย์โดนโยงปมข่าวลือซุกลูกเมีย เคลียร์ชัดทุกข้อสงสัย ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาท์แรงออกมาให้ตามสืบว่าแฟนหนุ่มของนางเอกสาวหน้าสวยรายหนึ่ง แท้จริงแล้วฝ่ายชายนั้นมีลูกมีเมียแล้ว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปถึงนางเอกดังหลายคน และอีกหนึ่งนางเอกสาวที่โดนโยงก็หนีไม่พ้นนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ แม้ว่าจะกำลังเข้าสู่ประตูวิวาห์กับเฟมภีมเดชแฟนหนุ่มนอกวงการ ต่อมาในอินสตาแกรมของเฟมภีมเดชก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามเรื่องราวดังกล่าวด้วยว่าเพจ เฟซบุ๊ก เพจไทยรัฐลงข่าวนางเอกหน้าสวยถูกหลอก เพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แล้วคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเป็นคุณแมทแทบทั้งนั้นเลยค่ะ รบกวนไปดูหน่อยนะคะ ซึ่งหนุ่มเฟมก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเมียกำลังจะมีครับ พร้อมอีโมจิรูปยิ้ม เป็นอันว่าเคลียร์ทุกอย่างชัดเจน สยบทุกข้อสงสัย